โหปัณณรโส ยะทิสังคัสสะปตะกลังสังโฆอุโภสถังกะระยะ ปาติโมกขังอุทิสยะ กิงสังคัสสะปุพพกิจจังปาริสุทธิอายสมันโตอารเจถปาติโมกขังอุทิสิสามิตังสพเพวะสัตตาสาธุกังสุโนมะมะนะสิกะโรมะยสสิยาอาปติโสอาวิกะระยะอัปสันติยาอาปติยาตุนนะหิภวิตพังตุนนะหิภาเวนะโขปนายสมันเตปริสุทธาติเวทิสามิยะถาโขปนะปเจยสมันโตนิทานังอุทิฏฐาจตารโปาราชิกาธรรมาอุทิฏฐาเตระสสังฆาทิเสสาธรรมาอุทิฏฐา ทเวอนิยตาธรรมาอุทิฏฐาติงสนิสักขิยาปาจิตติยาธรรมาอุทิฏฐาทเวนะพุติปาจิตติยาธรรมาอุทิฏฐาจตารโปาติเทสนิยาธรรมาอุทิฏฐาปัญจสตติเสขิยาธรรมาอุทิฏฐาสตาธิกรณสัมมัฏฐาธรรมา เอตกันตัสสะภะคะวะโตสุตตาคตังสุตตปริยาปนังอันวัฏมาสังอุเทสังอาคัจฉติตัทธะสพเพเหวะสมัคเคหิสัมโมทมาเนหิอวิวัฏมาเนหิสิกขิตพันติภิกขุปาติโมกขังนิฏฐิตัง
สาธุ